พร้อมเปล่า
ภาคไหนภาคภาคหนึ่งว่ะ
พร้อมเปล่าเราเราวิ่งถึงไหนอ่านวิ่งถึงไหน
เออ
ภาคภาคหนึ่ง
แป๊บหนึ่งมึง
หรือภาคอะไร
อ่ะมึงมึงมึงกดใน
เอาเถอะ
map ก่อนมึงกดใน map เอาที่ไหนดี
มึงเอาวิ่งถึงไหนวิ่งถึงไหน
เดี๋ยวนะ
วิ่งวิ่งไปออฟฟิศ ออฟฟิศที่เรามี
ออฟฟิศได้โอ้โห
นี่ถ้ามึงเป็นพอลภาคภาคหลังๆเนี่ยมันจะเป็นมิดเว้ยถ้าภาคหนึ่งภาคแรกๆอ่ะมึงต้องยิงกันเว้ย
เอาไหม อ่ะ มาหนึ่ง สองสามไป
เออ ไอ้เหี้ยรถมันแรงกว่ารถมันแรงกว่ารถมันแรงกว่ามันขับรถเหี้ยมาก ไปแล้วไปแล้ว
เหี
เหี้ย้
ย
ไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยแพ้แล้วแหละอะไรเงี้ย
กูขับป๊อตครับกูขับป๊อต
โอ้โหอ่านกูแพ้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูชวนมึงเข้าขับก่อน
โอเคโอเคชวนมาเลยชวนมาเลย
อ่าเธอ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  ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่ถอดใจ
ไป อ่านเข้าแล้วนี่
เยสเคอ่านถึงแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวกูชวนทุกคนละ
ชัยชนะนี้มึงเอาไปแล้วกันนะ
อ่าโอเคเอ้ยเหี้ยโอ้โห
<laughs>
กูกำลังตอบรับเวเลย กูสาดแบบได้ป๊อตมาขับไอ้เหี้ยอย่างสวย นี่กูว่ากูจะซื้อคันนี้เนี่ยตอนแรกอะล้านนิดนิด
คันไหนวะ
ป๊อตอะป๊อตแบบ
อ๋ออ๋อ
มันจะชื่อเก้าหนึ่งหนึ่งอะ แต่ว่าในในเกมมันจะชื่อแปดหนึ่งหนึ่งมั้งเอาเอาชิบหายเอา
ไอ้เหี้ย
แบบแม่งซ่าแล้วแวม
เอ้ยกูต้องอินไว้มึงใช่ไหมเนี่ย อินไว้
โอเค
อ่าอินไว้ อินไว้หมดเลย
ไปละ ไปหา
บางกดกดเข้ามอไซค์ขับหน่อย
ไอ้เหี้ยอ่านแม่งไปแล้วอ่านแม่งรีบไปเลยกู
รีบรีบรีบ ปิ่นบอกว่าช่วงนี้ติดงานศพเดี๋ยวกลับไปเล่นด้วยวันพรุ่งนี้
อ๋อ
กูนึกว่าติด Civilization หายตัวไปแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหี้ย
เอาเลยฮาน่ะ
มันรอโหลดแล้วเดินไปไหนไม่รู้เปล่าวะ โลฮันอยู่เปล่า แต่มันเข้าเซิร์ฟแล้วนะ
ใช่ใช่
เออระหว่างนี้เดี๋ยวกู ดูรถ นี่ ไพลิส นี่ ชื่อวีนี่อิซซี่เว้ยจากหมื่นแปดราคาเหลือเก้าพัน น่ารักสัตว์ เป็นถ้า
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามายุ่งกับกู
เหมือน เอ็มจีอ่ะเหมือน เหมือน เอ็ม จี สามอ่ะ
อ๋อแวมแวมมันโกงตูดให้กูด้วย
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู
แวมโกงตูดให้กูด้วย
อย่ามายุ่งกับกู กูเอาเว้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ยวันนี้มีมีเรื่องเล่าว่าวันนี้มีใครมีเรื่องเล่าอ่ะไปไปนั่งเล่าข้างบน
ป่ะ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 สนทนาธรรม ทางไหนวะอัน
เออก็
เออ
กูหลงทางที่นี่ตลอดเลย
มานั่งแห่งการรู้แจ้งไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตั้งแต่เข้ามาที่เนี่ยกูแบบไอ้สัตว์ตรงไหนวะแวม เมื่อวานเราทำไปตรงไหน
มานั่งแห่งการรู้แจ้งของแท้
นี่นี่นี่ทางนี้แล้วซ้ายแล้วซ้าย
อ๋อ มาแล้วมาแล้วกูได้ยินเสียง
นี่ไงบังมาละ
ไอ้ฮานละ
เหรอ
ฮานฮาน
ฮะฮะฮะ
มึงมึงเข้าฐานใหม่เวยัง
มึงมึงกดเข้าเข้ามอไซค์ขับก่อน
ยัง
มันหายไปยังวะกูต้องชวนใหม่ไหมเนี่ย
เฮียนั่งไขว่ห้างท่าเดียวกันด้วยโคตรตูดเล ย
You are not member
เข้าแล้วไงเนี่ย
จอยแล้วจอยแล้วจอยแล้ว
แล้วก็
บอกว่า you are now member
วันนี้เว้ยวันนี้นะ
invite invite บังละเออ
เออไปเจอพ่อแม่เพื่อนคนหนึ่งมา เนี่ยกูว่าอันลูก
เพื่อ
กูว่าหันไป
<laughs>
กูหัน เชี่ยแม่งกูได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะ มันตอนแรกคิดว่ากูหูฝาดเว้ยหรือว่าผีหลอกอะไรสักอย่างอ่ะคือกูช่วงนี้กูหลอน
เออ
เออกูหันไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บกูไม่เจอใครเว้ยแล้วกูกำลังจะหันกลับแล้วก็ไปเอะตา แบบ ผู้ชายคนหนึ่งมีหนวดหน้าตาเหมือนพ่อแวมแล้วกูเอ้า เอ้าสวัสดีครับพ่อเซนเอ้ยไม่ใช่พ่อแวม
เอ้าเอ้า ร้อน โอ้
เฮ้ย
สวัสดีครับเอ้าสวัสดีครับ
อืม
สบายดีสบายดีไหมครับแล้วกูก็บอกว่าอ๋อกำลังรีบแบบแล้วกูก็ตะโกนเรียกแม่แม่
เออมึงรีบไปไหนวะพ่อแม่กูบอกว่าแม่มึงวิ่งแบบ
อ๋อ
ไง
ซื้อ
<laughs> วิ่งปรี๊ดอ่ะ
ซื้อไอ ซื้อซื้อไอติมอยู่แล้วแบบไอ้เหี้ยพนักงานเดลี่ควีนแม่งบอกว่าอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วแม่กูซื้อเยอะมากเว้ยกูก็กลัวแม่งละลายกูต้องวิ่ง
เราไม่ต้องวิ่งขนาดนั้นหรอวะ
เออแล้วกูก็เลยต้องวิ่งรีบวิ่งขึ้นรถไอ้เหี้ยเพิ่งซื้อปรินเตอร์เสร็จ
เฮ้ย
แบบวิ่งชิบหายวิ่งแบบวิ่งอ่ะวันเนี้ย ไอ้ฮานมึงยังไม่เข้ามาเลยอ่ะกูอุตส่าห์ทำ
อ่ะ
เข้าไปแล้วนี่
ไม่หมายถึงว่าเข้าเข้า facility ไอเวอะที่ใหม่อ่ะ
นี่ไงเข้าแล้ว
กูยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไหนวะฮาน ไหนวะไหนวะฮาน
หมุนอยู่
อ๋อหมุนอยู่
อะไรวะ อ๋อ ว่าแต่เน็ตทูมึงว่าไงวะ
มาแล้วมาแล้วกระพริบมาแล้ว
อ๋อเน็ตมือถือเหรอ
เออ
ก็เดี๋ยวคงไปเปลี่ยนอะแต่ว่าคือตอนนี้กูไม่มีเน็ตใช้กูก็ต้องซื้อแพ็กเกจเสริม
ไอ้เหี้ยที่แถวรังสิตแม่งก็ไม่มีสัญญาณเหมือนกัน True Move S อะโคตรเหี้ยเลย
ก็
<coughs> ไม่มีแบบขีดเดียวอะกูต้องดู Netflix แบบ low quality อะเหี้ย
กูบอกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ Netflix นะยูคือกู Netflix กูไม่เท่าไหร่ไงแต่ Pornhub กูนี่แม่งคือไอ้เหี้ยมันไม่มันไม่มันไม่วิ่งเลยอะ โมโหมาก
<laughs>
ไม่เห็น
ที่นี่คือที่ไหนวะ
เออที่นี่ที่นี่คือ
มันคือฐานลับครับ
ที่ปล้นใหม่ของไอเว
เออ
มึงเห็นหน้ากูยัง
นั่งยังไงอะ
นี่เดี๋ยวกู
มึงยังไม่เปลี่ยนเสื้ออีกเหรอวะ
เหมือนกันนะแค่แค่เนื้อเรื่องใหม่
<laughs>
คือคือตอนแรกกูเปลี่ยนชื่อกูเปลี่ยน
เวกดแล้วใช่ปะ
เออ
เสื้อไปแล้ว